คนประสงค์ที่ต้องการให้เกิด
อ๋อ
และพวกเราเองนะครับเมื่อวานเมื่อวานท่านสุเทพได้เดินทางไปที่ที่อาคารเวชครั้งหนึ่งเพื่อจะเอากลุ่มมวลชนที่ชุมนุมอยู่ออกมาจากจากที่นั่นกลับมาอยู่ที่ที่เวทีประชาชน
อืมครับ
เมื่อเช้าเองผมเนื่องจากบ้านอยู่ไม่ไกลนะครับผมอยู่อโศกซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสถานที่เกิดเหตุผมได้แวะเวียนไปไปดูเหมือนกันนะครับ
อ๋อคุณเคนไปถึงกี่โมงครับเมื่อเช้า
แต่ว่าไป ผมไปถึงสักประมาณ แปดโมงครึ่งเก้าโมงแล้วครับ
อ๋อแปดโมงครึ่งเก้าโมงก็กำลังอยู่ในช่วงชุลมุนเลยใช่ไหมฮะ
มีการใช้ ใช้
ครับ
ชุลมุนครับใช้อาวุธสงคราม
อืม
ใช้แก๊สน้ำตายิงกันถ้ามีคนบาดเจ็บมีคน เสียหายเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องของการยั่วยุเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าไม่เป็นประโยชน์กับใครเลยแล้วก็สถานการณ์อย่างนี้เองเนี่ยผมก็เห็นด้วยกับคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
อืม ครับ
ที่เขาบอกว่า
อืม
เราเลือกตั้งไปภายใต้บรรยากาศอย่างนี้เนี่ยมันมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเกิดขึ้น
มันไม่มันไม่ควรมันก็ไม่มีหลักประกันอะไรที่คิดว่ามันจะเดินหน้าเลือกตั้งได้ใช่ไหมฮะ
ครับ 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 แต่เมื่อฟังแถลงการของรัฐบาลที่เพิ่งออกไปเมื่อกี้ยิ่งแล้วใหญ่นะครับ
ครับ อืม
สวนทางกันเลยบอกว่าเอาอยากจะคุยก็คุยไปเลือกตั้งก็เลือกตั้งไป
ครับ
ผมว่า ไม่ได้ฟังเหตุฟังผลของคนอื่นนะครับ
อืมอืมเพราะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับคุณเคนครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่มัน
ก็ก็น่าเป็นห่วงนะฮะ น่าเป็นห่วงครับ
ครับเชิญฮะเชิญเชิญ
ครับผม
ครับ
ผมผมผมดูผมดูในหลายๆจังหวัดพี่น้องในหลายๆหลายๆจังหวัดด้วยนะครับ
ครับ
ผมกราบเรียนกราบเรียนด้วยความเคารพว่าบังเอิญว่าเมื่อวันเมื่อวานเนี่ยผมไปเยี่ยมศพ ของผู้ที่เสียชีวิตเนื่องจากการเดินทาง ระหว่างกรุงเทพกับ สุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอุบัติเหตุ ต่างๆเกิดขึ้นหลายครั้งนะฮะพี่น้องประชาชนเดินทางมาเนี่ยด้วยความยากลำบากแล้วก็มีการบาดเจ็บเสียชีวิตกันหลายคนนะครับเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็แต่ว่ามาถึงบัดนี้เวลานี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกฝ่ายนะครับมีความคิดเห็นตรงกันว่าการเลือกตั้งไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง
อืม ครับ
เพียงทางออกเดียวนะครับของประเทศไทย
ครับทางออกเดียวก็คือน่าจะมีการปฏิรูปก่อนแล้วก็เลื่อนการเลือกตั้งออกไปคราวนี้คุณเคนถ้าเกิดว่าฟังจากท่าทีของรัฐบาลฟังจากแถลงการของรัฐบาลวันนี้ก็ยังคล้ายๆกับว่ายังไงจะเดินหน้าต่อมันจะหาทางออกกันยังไงคุณเชนนับจากนี้ไปเนี่ย
หน้าที่จำเป็นอย่างยิ่งเนี่ย อ่าใช่ ไม่ไม่สนใจนะครับ ผมผมไม่เชื่อว่าการเลือกตั้งจะสำเร็จ
ครับ
โดยโดยความรู้สึกโดยผมอาจจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ ที่แตกต่างกับฝ่ายรัฐบาลนะครับ
ครับ
แต่ว่าผมฟังเนี่ยพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ แล้วรวมทั้ง พี่น้องในเขตพื้นที่จังหวัดภาคใต้ที่ผมรู้จัก รวมทั้งเพื่อนสสจังหวัด
อืม
นครราชสีมาจังหวัดเชียงใหม่หลายๆจังหวัดเขาบอกว่ามันไม่มีทางที่จะเรียบร้อยได้ในเรื่องของการเลือกตั้งคราวนี้
ครับ
นะครับผมคิดว่าวิธีการดีที่สุดเนี่ยนะครับ
อืม
เราพูดด้วยเหตุด้วยผลกันเนี่ยน่าจะเป็นเป็นวิธีการที่ดีที่สุดเลยนะครับ
อืม ครับครับ
เมื่อคนไม่มีความไว้วางใจให้รัฐบาล
อืม
ปัจจุบันซึ่งเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยให้รักษาการต่อเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ย ไม่อยากเกิดเหตุการณ์เหมือนกับที่เคยเกิดเมื่อคราวคุณสุจินดากาประยูร
ครับอันนั้นปีสามห้าพฤษภาสามห้าอืมครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีผมจำได้นะครับ นะครับ
ครับ
นะครับเรื่องราวทำนองนั้นเนี่ยผมไม่อยากเห็นจริงๆ
ครับ อืม
ชีวิตผมเนี่ยเจอมาตั้งแต่ สิบหก ตุลาห้า หก ห้าหก ตุลาหนึ่งเก้ามาเจอมาเกือบทุกอย่างแล้ว
ครับ
ผมไม่อยากเห็นเมืองไทยต้องหันหน้ามาเผชิญกันอย่างนั้นอีกครับ
อืมไม่อยากเห็นเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นอีก ครับคุณเชนมันมีโอกาสที่จะได้คุยกันไหมเท่าที่ฟังเนี่ยคุณเชนคิดว่าอ้าวบรรยากาศอย่างนี้มันเดินหน้าต่อไปก็ลำบากเราคุยกันดีไหมมันมีโอกาสจะได้คุยกันไหมฮะระหว่างซีกทางรัฐบาลกับทางซีกกปปสเนี่ย
ครับผม มีมีหลายเวทีนะครับ คืออย่างนี้
ครับ
ผู้นำรัฐบาล คือคุณยิ่งลักษณ์เองเนี่ย
ครับ
ท่านประกาศว่าท่านไม่ประสงค์จะคุยด้วย
ครับ
ผมก็แปลกใจนะพูดกันตรงๆนะ รัฐบาลนี้เขาไม่ เขาเรียกร้องแต่ให้คนชุมนุมทั้งหลายยกเลิกการชุมนุมกันไปแต่ว่าเขาไม่รับฟังปัญหาของคนชุมนุม
อืม
จะเป็นเกษตรกรที่ชุมนุมราคาสวนยางราคาปาล์มน้ำมันราคาอ้อยราคา
ครับ
มันสำปะหลังต่างๆก็ตามเนี่ยเรียกร้องและหาวิธีการให้เขาเลิกชุมนุมแต่ว่าไม่ได้แก้ไขปัญหาให้เขามาเลย
อืมอืม
ไอ้เหตุการณ์ที่สะสมทั้งหลายเนี่ยลองทบทวนดูนะครับเรื่องราคายางของคนปากใต้ทั้งหลายที่สัญญงสัญญาทั้งหลายไม่เคยปฏิบัติเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
วันนี้ความเชื่อมั่นเชื่อใจของพี่น้องประชาชนต่อรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยผมว่า ไม่เหลือฮะ
อืมไม่
เพราะงั้นผมคิดว่าไม่ใช่เป็นทางออกที่ดีเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วการสร้างมวลชนขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเนี่ยนะครับ จะเป็นกลุ่มคนเสื้อดำเสื้ออะไรต่างๆผมเสื้อผมผมคิดว่าไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องเลยนะครับ
อืมในสถานการณ์อย่างนี้ด้วยแล้วยิ่งไม่ควรที่จะใช้วิธีการแบบนี้
ถ้าหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะครับ อ่า
ครับครับคุณเชน
ครับผม ครับผม
กรณีที่คุณสุเทพเนี่ยบอกว่าเอาเรามาคุยกันดีไหมเรามาดีเบตแลกเปลี่ยนกันไหมระหว่างสภาประชาชนของกปปสเนี่ยกับสภาปฏิรูปประเทศของ นายกยิ่งลักษณ์ที่เสนอเป็นโมเดลออกมาคุณเชนคุณเชนอยากจะเห็นอยากจะเห็นการดีเบตครั้งนี้เกิดขึ้นจริงๆไหมฮะหรือว่ามันเป็นเพียงแค่
คือ ผมผม ผมอยากจะเห็นจริงๆเพราะว่า
อยากให้เกิดจริงๆอืม
คุณยิ่งลักษณ์จะได้เข้าใจเหตุผลสักทีว่า
ครับ
เวทีปฏิรูปของพี่น้องประชาชนที่บอกนั่นคืออะไร
ครับ
แล้วเวทีปฏิรูปของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เป็นอย่างไร
อืมอืม
แล้วมันนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของประเทศได้จริงหรือไม่
ครับ
นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเลือกตั้งมาสภาก็คือสภา ที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งเสียงส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสียงของรัฐบาล นะครับ
ครับ
สภาปฏิรูปที่คุณยิ่งลักษณ์ตั้งมาเนี่ย เสนออะไรก็ต้องเสนอเข้าไปผ่านสภาคือ มัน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 ผลักดันให้เกิดเป็นรูปธรรมตามความต้องการของพี่น้องประชาชนจริงๆคงเกิดได้ยากและผมคิดว่าต่างฝ่ายต่างถ้ามีเหตุผลมาคุยกันดีกว่า
อืม ครับอืมอืมอันนี้ก็น่าสนใจนะคือ
นะครับ ถ้าได้
คือถ้าเห็นต่างกันเนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรดีไปกว่าที่มานั่งแลกเปลี่ยนกันว่าอะไรมันดีกว่ากันอะไรมาเปรียบเทียบกันดูให้กับประชาชนเป็นคนตัดสิน
ถ้าถ้า ถ้าคุยกันชัด แน่นอน ครับผม
ครับครับ
ผมก็เชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ถึงเวลาเนี่ย ถ้าคุณยิ่งลักษณ์มั่นใจว่า คุณยิ่งลักษณ์ คุณยิ่งลักษณ์จริงใจในการแก้ไขปัญหาเนี่ย
ครับ
ผมก็คุยเลยคุยฮะคุณยิ่งลักษณ์มีวิธีการคุณยิ่งลักษณ์ก็ว่าอย่าลืมว่ารัฐบาลมีความพร้อมมีทั้งนักวิชาการมีทั้ง
อืมคุณ ครับ
คนต่างๆของส่วนราชการเยอะแยะไปแล้วคุยกับคุณสุเทพซึ่ง
อืมอืม ครับ
คนเดียวเนี่ยคงคุยสบายกว่า
นั่นนะสิฮะ
ถูกไหมครับ
ทางทางคุณยิ่งลักษณ์อาจจะอาจจะอ้างอย่างนี้ก็ได้คุณเชนบอกว่าแหมดิฉันเพิ่งเข้ามาเล่นการเมืองได้สองปีกว่าเท่านั้นฉันคงจะไปสู้กับนักการเมืองที่เจนสนามอย่างคุณสุเทพไม่ได้เอาเอาคนอื่นมาแทนเช่นวันนี้คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยอาสาแล้วจะมาดีเบตแทนคุณเชนคิดว่าคุณสุเทพจะยอมไหมฮะ
นะครับ ให้คุณ แล้วคุณณัฐวุฒิกี่ปีอะครับ คุณณัฐวุฒิเนี่ยเป็นคนที่
<laughs>
คุณสุเทพเป็นคนขอเมียให้ด้วยซ้ำไปนะเป็นเจ้าภาพงานแต่งงานให้ด้วยกัน
อ๋อเหรอฮะ
ภรรยาคุณณัฐวุฒิเข้าไปทำงานการบินไทยเนี่ยคุณสุเทพช่วยเหลือด้วยซ้ำไป
ครับ อ๋อถือว่าเป็นเป็นคนที่เคย
แต่ว่า เออ
ช่วยเหลือจุนเจือคอยเคยคอยทำหน้าที่คล้ายๆประคับประคองมาก่อนเป็นพี่มาก่อนอืม
ครอบครัวของคุณ ของของคุณครอบครัวภรรยาคุณณัฐวุฒิอยู่ที่สุราษฎร์ธานี
ครับ
ผมรู้จักดีฮะแต่ว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ในเรื่องอย่างนี้เนี่ยคุณคุณณัฐวุฒิคงไม่ใช่เป็นผู้นำรัฐบาลมั้งครับ
อืม
แล้วผู้นำรัฐบาลคือนายกรัฐมนตรี
คือมาก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้ใช่ไหมไม่เหมือนกับ
อ่า
รักษาการนายกอ่าอ่า
นายกรัฐมนตรีคือคนที่จะ
ครับ
มาพูดคุยกับคนถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอ่อ ท่านก็ลาให้คุณณัฐวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรีซะสิ
อ๋อ
นะครับ
<laughs> จะได้จะได้เป็นตัวแทนมาคุยกับคุณสุเทพใช่ไหมจะได้มาดีเบตกับคุณสุเทพนะ
นะครับ เออแล้วคือคือคนเป็นนักการเมืองเนี่ยคนเป็นนักการเมืองเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ต้องต้องต้องว่าในสภาเนี่ยทุกคนมีมีศักดิ์และมีสีเท่าเทียมกันเพราะแต่ละคนเป็นตัวแทนของประชาชนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องมีการเตรียมการเตรียมตัวสำหรับความพร้อมที่สำคัญก็คือมีมีอุปกรณ์มีคนมีอะไรต่างๆพร้อม
อืม อืมครับ
นะครับ แต่ว่า
ครับคุณเชนฮะ อืมเข้าใจว่าสายคงจะหลุดไปแล้วฮะผมเข้าใจว่าสายจะหลุดอ่ะไม่เป็นไรก็ได้ได้เนื้อหาสาระเราต้องขอบพระคุณคุณเชนก็แล้วกันนะทีมงานก็โทรไปขอบคุณก่อนก็แล้วกันนะครับก็เรียบร้อยกับได้กระบวนความแล้วล่ะฮะก็คือในมุมของคุณเชนเนี่ยก็คืออยากจะเห็นนะครับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยขึ้นสู่เวทีแล้วก็มาร่วมกันนะครับแลกเปลี่ยนมาร่วมกันดีเบตเอาข้อเท็จจริงเอาข้อดีข้อด้อยทั้งสภาปฏิรูปประเทศกับสภาประชาชนของคุณสุเทพเนี่ยนะครับมาแลกเปลี่ยนกันนะครับเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้รับฟังได้ ใช้ประกอบการพิจารณาว่าส่วนไหนจะดีกว่ากันและที่สำคัญตรงไหนมันจะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติในยามนี้ได้นะครับนี่ก็คือในมุมของคุณเชนเทือกสุบรรณนะครับต้องขอบพระคุณคุณเชนนะฮะพอดีเข้าใจว่าสายหลุดไปนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่เนี่ยเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปพักเนี่ยนะฮะ เราก็ไปดูประเด็นข่าววันนี้ที่เป็นเรื่องต่อเนื่องจากที่คุณเชนเทือกสุบรรณเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับคือวันนี้เนี่ยกกตนะครับหลังจากที่เข้ามาทำหน้าที่ในการจับสลากให้กับตัวแทนของพรรคการเมืองสามสิบพรรคนะครับมีการจับสลากหมายเลขกันเรียบร้อยนะครับกกตทั้งสี่ท่านรวมกับเลขาเลขาธิการกกตอีกหนึ่งท่านก็ขึ้นเครื่องครับของตำรวจนะครับออกจากสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงก็ไปลงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ต่อไปที่นู่นฮะที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่บริเวณศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะหลังจากนั้นมีการออกแถลงการครับท่านผู้ชมที่เคารพครับออกแถลงการมาห้าข้อซึ่งน่าสนใจมากนะครับเป็นแถลงการที่นำโดยคุณสุภชัยสมเจริญซึ่งเป็นประธานกกตนะครับมีห้าข้อนะฮะก็บอกว่าหนึ่งขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็หมายถึงเหตุการณ์ที่บริเวณ รอบๆสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนั่นแหละ ขอโทษประชาชนนะครับ และเสียใจที่ทางกกตไม่สามารถอำนวยการรับสมัครเลือกตั้งให้เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยสองปรากฏการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่กกตเคยส่งสัญญาณต่อผู้ที่รับผิดชอบมาแล้วว่า เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้และจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นหากจัดการ เลือกตั้งให้เดินหน้าต่อไปนะครับสามก็คือว่าการรับสมัครสสระบบบัญชีรายชื่อ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับการเลือกตั้ง เพราะว่านอกเหนือจากนี้ยังมีการรับสมัครสสเขตมีเรื่องการหาเสียงมีการลงคะแนนเลือกตั้งมีเรื่องการนับคะแนนเลือกตั้งมีการประกาศผลซึ่งหากความขัดแย้งยังอยู่เนี่ยการเลือกตั้ง อาจจะไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ด้วยความสงบเรียบร้อยกกตคงไม่สามารถดำเนินการจัดการเลือกตั้งให้เกิดความสุจริตเที่ยงธรรมตามเจตนารมณ์ได้นะครับสี่ กกตเนี่ยส่งผ่านแถลงการไปถึงรัฐบาลนะครับบอกว่าสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเสนอว่า รัฐบาลและคู่ขัดแย้งรวมทั้งทุกภาคส่วนต่างๆเนี่ยนะครับน่าจะไปทำความเข้าใจและสร้างข้อตกลงร่วมกันก่อนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้มีการพิจารณาเรื่องการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปและห้าหากยังไม่ดำเนินการใดๆเพื่อให้เกิดการคลี่คลายสถานการณ์ในทางที่ดีขึ้นกกตจะ พิจารณาใช้สิทธิ์และอำนาจหน้าที่ของกกตในฐานะกกตเป็นรายบุคคลเพื่อตัดสินใจคลี่คลายสถานการณ์ตามวิจารณญาณที่เห็นว่าเหมาะสมนะครับนี่ก็คือห้าข้อนะครับที่ทางกกตเนี่ยออกแถลงการออกมาหลังจากที่
ไปดำเนินการจับฉลากหมายเลขนะครับตัวแทนจากพรรคการเมืองต่างๆที่สมัครไว้ตั้งแต่วันแรกนะครับก่อน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งก็ปรากฏว่าพรรคชาติพัฒนานี่ ก็ได้หมายเลขหนึ่งนะครับเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะขณะที่ในส่วนของเพื่อไทยหมายเลขสิบห้าชาติไทยพัฒนาหมายเลขสิบสี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ส่วนประเด็นที่เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันนะครับกับเรื่องของนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้นายกยังอยู่ในระหว่างปฏิบัติภารกิจอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผู้สื่อข่าวก็ถามนายกวันนี้ถามหลายเรื่องนะฮะแต่เอาเรื่องเฉพาะที่สำคัญจริงๆก็แล้วกันนะครับผู้สื่อข่าวถามนายก ถามนายกว่าสถานการณ์การเมืองขณะนี้ มีความรู้สึกมันอัดอั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับคิดว่าจะประคับประคองตนเองได้แค่ไหน นางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยตอบว่าตนมีหน้าที่ที่ต้องทำ ต้องประคับประคองอย่างดีที่สุดและทำหน้าที่ประคับประคองภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญและกฎหมายเราต้องพยายามทำอย่างดีที่สุด และทำอย่างละมุนละม่อมนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อบอกว่าคิดว่าวันนี้ช้ำไปทั้งตัวหรือยังกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คุณยิ่งลักษณ์ตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือและมีน้ำตาคลอนี่ผู้สื่อข่าวก็รายงานมานะครับก็บอกว่าคงไม่ต้องถามความรู้สึกตัวเองอีกแล้ววันนี้ได้เลยความรู้สึกของตัวเองไปแล้ววันนี้เรามีหน้าที่ปกป้องระบอบประชาธิปไตยเรามีหน้าที่ประคับประคองให้ประเทศหาทางออกและเดินไปข้างหน้าถึงแม้ว่าถ้าเราเปรียบกับถนนเนี่ยนะครับเราเห็นถนนที่ขรุขระมีขวากหนามแต่ก็ยังดีกว่าที่เราจะเลี่ยงถนนแล้วเดินเข้าสู่ป่าเพราะก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นทางลัดหรือเป็นทางอะไรนะครับสุดท้ายนะครับผู้สื่อข่าวพยายามถามถึงเรื่องการที่กกตออกแถลงการนะครับเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยเลื่อนวันรับสมัครเลือกตั้งออกไป ปรากฏว่านางสาวยิ่งลักษณ์มีสีหน้าเคร่ง